ค่ะทุกคนหลังจากเราทำงานประจำเสร็จนะคะ ในแต่ละวันเราก็จะรีบกลับบ้านนะคะ ไปหากับข้าวตอนเย็นวันนี้ก็นี่เลย แวะเซเอ่อโลตัสนะคะ นี่ถึงแล้วบ้านเราก็ไม่ไกลจากที่ทำงานนะคะ นี่เลย ก็กลับมาถึงบ้านของที่ได้วันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูเห็ดนะคะ แล้วก็อาหารสำเร็จคุณตาลาบปลาก็แล้วกันเนาะค่ะ ก็กับข้าวก็ทำนะคะ ไม่ได้ทำแต่ดอกไม้นะ ตอนเย็นมาเราก็บางวันก็กับข้าวถุงบ้างเนาะ ถุงสำเร็จบ้าง บางวันก็ทำบ้างนะคะ ถ้าไม่ได้ติดงานอะไรมากมาย เมนูก็เมนูเด็ดเลยค่ะ บ้านๆ <laughs> ก็เมนูเห็ดมันจะกินได้ทุกคนนะคะ มี มีคุณยาย มีลูกสาว มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินได้กันหมดเลย ก็ทำกับข้าวก็มีความสุขนะคะทุกคน เวลาเราทำกินเราก็แบบรู้สึกปลอดภัยมาหน่อยเนาะ นี่เลย เมนูเห็ดน่ากินกันเลย บ้านไหนเมนู นึกเมนูไม่ออกก็นี่เลย ผัดเห็ดรวมเลยค่ะทุกคน เห็ดเข็มทอง เห็ดรวม อ้าว แตงโม อาหารว่างกันหน่อย เสร็จแล้วนะคะทุกคนที่สำคัญที่สุดก็คือ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องมาทำดอกไม้นี่ค่ะ เร่งมือ ทำทุกวันเช้าก็ทำเย็นก็ทำค่ะ วันนี้เราก็ต่อด้วยบานชื่นสีขาวนะคะ เมื่อวานสีฟ้าคุณยายทำ ใส่เกสรเสร็จไปแล้ว หนึ่งถุงนะคะ วันนี้ก็มาทำสีขาวบ้าง ก็สลับสีกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นชีวิตประจำวันที่นำมาทุกวันเหมือนสตอรี่เลยนะคะทุกคน ก็จะประมาณสี่ทุ่มเนาะ สี่ทุ่มเราก็จะเข้านอนกันนะคะ เพราะว่าไม่งั้นตื่นเช้ามามันก็จะไม่สดชื่นเนาะ เพราะว่าเราก็จะตื่นประมาณตีสี่ ตีสี่กว่านะคะ ที่เห็นให้อาหารแมวต่างๆในทุกวันนะคะ วันนี้เราจะตื่นมาแล้วก็อยู่หลังบ้านดูห้องครัวนะคะ ห้องครัวนอกจากจะเป็นที่ทำกับข้าวทานอาหารแล้วนะคะ ก็ยังเป็นห้องนั่งเล่นทำงานได้ด้วยนะคะ สำหรับเรา นี่สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้ามานะ เช้าวันนี้เราก็ทำต่อเลยค่ะ เมื่อวานก็ได้ไม่ถึงร้อยเนาะ เมื่อคืน หลังจาก ตื่นนอน เราก็จะมาทำดอกไม้ต่อค่ะ ชีวิตของเรามีแต่ดอกไม้นะคะรวยไปด้วยกลีบดอกไม้กันเลยค่ะทุกคนก็มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ หาเวลาว่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องใจรักถึงจะอยู่กับมันได้นะคะทุกคน แล้วก่อนที่เราจะไปทำงานก็มาเปิดร้านกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ บ๊ายบาย